สวัสดีค่ะ ในวันนี้ jk มานำเสนอรถสวยๆ ดูดีมีเสน่ห์แบบเดิมๆ ตลอดทั้งคันให้ท่านได้รับชมกันนะคะ Nissan Juke หนึ่งจุดหก วี ตัวท็อปสุด Sport Crossover รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ รุ่น ไมเนอร์เชนจ์ แล้วนะคะ เกียร์ AUTO CVT สีเดิมทั้งคันค่ะ เดิมๆทุกชิ้นนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยค่ะทุกท่าน รถสภาพสวยดูดีไม่เคยมีอุบัติเหตุ น๊อตบอดี้ยังไม่ขยับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดเลยค่ะ สวยมีเสน่ห์เดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่ตกแต่งอะไรมาเพิ่ม เจ้าของดูแลรักษารถเป็นอย่างดี รถพร้อมใช้งาน สามารถเดินทางไกลได้สบายเลยค่ะ Full Option นะคะคันนี้ ระบบกดปุ่ม Push Start กุญแจ Keyless พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ทรงสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง น้ำมันล้วนนะคะ สุดประหยัด สภาพเครื่องยังใหม่ เครื่องดีมากๆ อัตราการเร่งดีเยี่ยม สามารถทำความเร็วกันได้สบายค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ไม่มีควัน เดินนิ่ง เดินเรียบ ไม่มีสะดุด เครื่องแห้งๆ ไม่เยิ้ม เกียร์ออโต้ ซี วี ที มีโหมดการขับให้เลือก สาม โหมดค่ะ Normal Sport Eco เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชาก ไม่มีรอ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ สามารถเดินทางไกลได้สบายเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ค่ะ ภายใน เบาะหนังแท้สีดำด้ายแดง ภายในสีแดงนะคะทุกท่าน มีกล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์หลังสองจุด มีไฟตัดหมอกหน้า เบาะหลังพับได้ สามารถใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ระบบ แอร์ ออโต้ ดิจิตอล ใช้แสดงอุณหภูมิสลับกับโหมดการขับขี่ เครื่องเสียงจอสัมผัส เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อมือถือได้ด้วยนะคะ Wi-Fi ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เอส ดี Card ใช้ได้หมดเลยค่ะ สวยสะอาดตาไม่โทรมนะทุกท่าน เบาะสวยทั้งคันค่ะ เป็นเบาะเดิมๆด้วยนะคะ สวยสะอาดมากๆ ไม่มีรอยขาด เจ้าของดูแลเป็นอย่างดี พวงมาลัย เอส อาร์ เอส Airbag ปลอดภัยหายห่วงค่ะ แผงประตูสวยทั้งสี่บานเลยนะคะ ไม่มีแตก หน้าปัดคอนโทรลสวยครบทุกมุม ไม่มีแตกหักค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบ สามารถใช้งานกันได้ปกติ กระจกมองข้างสามารถพับไฟฟ้าได้ค่ะ แอร์เย็นหนาวมากๆ สู้แดดกันได้สบาย รถจอดในที่ร่มนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์สุดๆทุกท่าน ช่วงล่างแน่นปึก เลี้ยวสุดไม่มีดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายสุด เลี้ยวขวาสุด ตกหลุมไม่มีดังนะคะ รถขับดีมากๆ ไม่มีร่อน ไม่มีส่าย สามารถทำความเร็วกันได้สบายค่ะ ทรงดี ไม่มีย้วย โช้คหนึบๆ ทั้งสี่ต้น ระบบเบรก เอ บี เอส เบรกดีมากๆค่ะ ปลอดภัยหายห่วง ล้อเดิมโรงงาน ดอกยางยังดี สามารถใช้งานได้สบายค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีเล่มมีเอกสารให้พร้อมโอนเลยนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มถูกต้องทุกอย่าง ภาษีไม่ขาดค่ะ สนใจสามารถเข้าชมรถได้ตลอดนะคะ รถคันนี้จอดอยู่แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ สำหรับท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ทางด้านคุณเหน่งมีบริการขับส่งให้ท่านทั่วไทยเลยทีเดียว วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไปใช้นะคะ ต้องการสภาพแบบเดิมๆค่ะ สวยกิฟนะคะ ท่านสามารถทักเข้าไปคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อนัดหมายเข้าชมรถหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม เน้นติดต่อคุณเหน่งโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ค่ะ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะทุกท่าน ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ